คุณเคยหยุดมองภาพถ่ายหรือสารคดีเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างโบราณ อย่างพีระมิดใหญ่โตในอียิปต์ กำแพงหินมหึมาในเปรู หรือแม้แต่ภาพเขียนแปลกๆบนผนังถ้ำแล้วรู้สึกตังหงิดตังหงิดไหมครับ รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเทคโนโลยีสมัยก่อนจริง ๆ เหรอ มนุษย์ยุคหลายพันปีที่แล้ว เขามีความรู้ความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่ามันมีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จักเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณก็แน่ เอาล่ะครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมแมค อธิเดชจะมาเล่าเรื่องราวที่ชวนให้ขบคิด ชวนให้ตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนมา ทฤษฎีที่ว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลก และช่วยสร้างหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีให้อารยธรรมโบราณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากๆครับ มีทั้งคนที่เชื่อหัวปักหัวปำกับนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามหาคำอธิบายตามหลักการ แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน เรื่องราวเหล่านี้มันก็ยังเป็นปริศนาที่น่าทึ่งอยู่ดี วันนี้ผมจะพาไปสำรวจหลักฐานที่คนบางกลุ่มอ้างว่า นี่ไง Alien มาแน่ ควบคู่ไปกับข้อโต้แย้งที่นักโบราณคดี และนักวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามอธิบายตามหลักการครับ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดำดิ่งสู่ความลึกลับของอารยธรรมโบราณไปพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นกันที่ภาพวาดโบราณบนผนังถ้ำ Tassili n'Ajjer ในแอลจีเรียครับ ลองจินตนาการตามนะครับ ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ มีถ้ำโบราณอายุหลายพันปีอยู่แห่งหนึ่ง แล้วเราไปเจอภาพวาดบนผนังถ้ำที่ไม่ใช่รูปสัตว์ หรือคนที่เราคุ้นเคย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดประหลาด มีหัวกลมใหญ่โตเหมือนใส่หมวกกันน็อก มีดวงตาใหญ่ๆ ดูไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา แถมบางภาพยังเหมือนพวกเขากำลังลอยอยู่กลางอากาศ หรือสวมชุดอะไรบางอย่างที่คล้ายชุดอวกาศ โอ้โห คนที่เชื่อทฤษฎีมนุษย์ต่างดาว เห็นแบบนี้ก็ตีความไปเลยทันทีครับว่า นี่ไง นี่คือภาพบันทึกการพบปะผู้มาเยือนชัดๆ ภาพวาดอายุ 6,000 ถึง 12,000 ปีนี้ มันดูหลุดโลกเกินกว่าจะเป็นแค่คนในยุคนั้นจริง ๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน นักวิทยาศาสตร์เขาก็มีมุมมองอีกแบบครับ พวกเขาศึกษาบริบทของพื้นที่ ศึกษาวัฒนธรรมของชนเผ่าโบราณในแถบนั้น แล้วเชื่อว่าภาพวาดประหลาดเหล่านี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมนุษย์ต่างดาวเลยครับ แต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ หรือการใช้พืชหลอนประสาทในพิธีกรรมของคนในยุคนั้นต่างหากครับ รูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดส่วน อาจเป็นภาพที่ได้จากประสาทหลอน หรือเป็นสัญลักษณ์ในโลกวิญญาณก็เป็นได้ เออ ฟังดูก็มีเหตุผลนะ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าภาพวาดเหล่านี้คือภาพบันทึกผู้มาเยือน หรือภาพจากโลกแห่งจิตวิญญาณกันแน่ ข้ามไปอีกทวีปที่เปรูกันบ้างครับ กับกำแพงหิน Sacsayhuaman ที่อยู่ใกล้กับมาชูปิกชู นี่คือป้อมปราการที่สร้างโดยชาวอินคาเมื่อกว่าพันปีก่อนครับ แต่ที่มันน่าทึ่งจนคนต้องสงสัยเนี่ยไม่ใช่ขนาดอย่างเดียวครับ แต่มันคือก้อนหินแต่ละก้อนที่นำมาสร้างนี่สิครับ ลองคิดดูนะครับ ก้อนหินมหึมาแต่ละก้อนเนี่ยน้ำหนักไม่ใช่เล่นเลย บางก้อนหนักถึง 360 ตัน แถมไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวครับ วางเรียงกันเป็นแนวยาวกว่า 32 กิโลเมตร ที่พีคกว่านั้นคือ ก้อนหินพวกนี้มันไม่ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมธรรมดา แต่มันเป็นทรงที่ซับซ้อน และถูกตัดแต่งมาได้เนียนกริบ ราวกับใช้แสงเลเซอร์ตัด แล้วนำมาวางเรียงต่อกันแบบจิ๊กซอว์โดยไม่มีช่องว่างระหว่างหินแต่ละก้อนเลย คำถามคือ มนุษย์โบราณที่ไม่มีเครื่องมือทันสมัยเหมือนเราในวันนี้เนี่ย จะขนย้ายหินหนักขนาดนี้ขึ้นไปได้อย่างไร จะตัดหินให้ได้รูปทรงซับซ้อนและแม่นยำขนาดนี้ได้อย่างไร มันเลยมีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อว่า ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คนมาช่วยหรือมาสอนนี่แหละ แต่ทางนักโบราณคดีเขาก็ไปขุดคุ้ยหาหลักฐานต่อครับ แล้วก็พบว่าชาวอินคาเนี่ยเขาเป็นนักก่อสร้างที่เก่งกาจมากๆนะครับ ถึงไม่มีเทคโนโลยีไฮเทคแบบเรา แต่เขามีความเข้าใจเรื่องกลไกทางฟิสิกส์ง่ายๆ อย่างการใช้เชือกขนาดใหญ่ ใช้ระบบคันโยก ใช้ทางลาด รวมถึงใช้แรงงานคนจำนวนมากในการเคลื่อนย้ายหินเหล่านี้ครับ ส่วนเรื่องความแม่นยำในการตัดหิน อาจเป็นเทคนิคการใช้เครื่องมือหิน หรือเครื่องมือทองแดงผสมที่คมมากๆ บวกกับความมานะ อดทน และความอัจฉริยะด้านการก่อสร้างที่สืบทอดกันมา เพราะงั้นข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์ จึงมองว่าสิ่งนี้คือหลักฐานของความฉลาดล้ำของชาวอินคาโบราณ ไม่ใช่ฝีมือสถาปนิกต่างดาวครับ ยังอยู่ที่เปรูครับ คราวนี้มาที่ลายเส้นนาสกากันบ้าง นี่คืองานศิลปะโบราณที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ มันเป็นลายเส้นขนาดใหญ่บนพื้นทะเลทรายนาสกา ประกอบด้วยรูปทรงเรขาคณิตกว่า 300 รูป และรูปสัตว์กว่า 70 รูป ทั้งแมงมุม ลิง นก ที่ขนาดใหญ่มากๆ บางรูปยาวถึง 3.6 กิโลเมตร ความพิเศษคือ ลายเส้นเหล่านี้จะเห็นเป็นรูปอะไรได้ชัดเจนที่สุด ก็ต่อเมื่อมองจากบนท้องฟ้าเท่านั้น และอย่างที่เราทราบกันดีครับว่า คนในสมัยที่สร้างลายเส้นเหล่านี้ขึ้นมา ประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ 500 ยังไม่สามารถบินได้ด้วยเครื่องบินหรืออะไรก็ตาม มันเลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า นี่ไงต้องมีคนจากบนฟ้ามาแน่ ๆ ลายเส้นนาสกาเนี่ยคือผลงานของมนุษย์ต่างดาว หรืออาจจะเป็นลานลงจอดของพวกเขากันแน่ แต่การศึกษาของนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ก็ให้มุมมองที่ต่างออกไปครับ ในยุคแรก ๆ เชื่อว่าลายเส้นพวกนี้อาจเกี่ยวข้องกับการโคจรของดวงดาว ใช้เป็นปฏิทินดาราศาสตร์ แต่การศึกษาต่อมากลับพบว่าลายเส้นหลายๆ เส้น ชี้ตรงไปยังแหล่งน้ำโบราณ หรือทางเดินของน้ำใต้ดิน ซึ่งในพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งแบบนี้ น้ำคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ นอกจากนี้ลายเส้นรูปสัตว์อาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในการบูชาเทพพระเจ้า หรือขอพรให้ได้น้ำ หรือเป็นสัญลักษณ์ทางเผ่าพันธุ์ เพราะงั้นแทนที่จะเป็นผลงานของ Alien ข้อโต้แย้งจึงมองเป็นความพยายามของมนุษย์โบราณ ในการเชื่อมโยงตัวเองกับธรรมชาติ หรือกับเทพพระเจ้าในแบบฉบับของพวกเขาครับ ข้ามมาเอเชียกันบ้างครับ ที่ญี่ปุ่นกับตุ๊กตาปริศนาที่เรียกว่าโดกุ Dogu Dolls ตุ๊กตาดินเผารูปคนพวกนี้พบเจอทั่วญี่ปุ่นเลยครับ มีมากกว่า 15,000 ตัว อายุราวๆ 3,000 ถึงหมื่นปี ลักษณะเด่นคือ หัวโตเบ้อเริ่ม ดวงตาใหญ่ๆ กลมๆ บางตัวเหมือนใส่แว่นตา บางตัวแขนขาลีบเล็ก บางตัวมีรูปร่างอวบอ้วน และที่น่าแปลกคือ มันมีความสมมาตรสูงมากครับ ถ้าแขนซ้ายเป็นแบบนี้ แขนขวาก็จะเป็นแบบเดียวกันเป๊ะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคน โดยเฉพาะคนที่เชื่อเรื่องโบราณสถานกับมนุษย์ต่างดาว ก็มองว่าลักษณะของตุ๊กตาโดกุเนี่ย มันไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาเลย มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มาจากที่อื่น ใส่ชุดอะไรบางอย่างที่ดูแปลกตา นี่อาจจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้า หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว ที่เคยมาเยือนญี่ปุ่นโบราณ และสอนวิทยาการให้มนุษย์ในยุคนั้นก็เป็นได้ แต่ในมุมมองของนักโบราณคดี พวกเขาคาดเดาจากบริบทที่พบตุ๊กตาโดกุครับ ส่วนใหญ่มักพบในสุสานของชนพื้นเมืองโบราณ หรือบริเวณที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆ ทำให้เชื่อว่าตุ๊กตาเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นหรือรูปปั้นธรรมดา แต่น่าจะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือพิธีกรรมลึกลับของพ่อมดหมอผีในยุคนั้นครับ อาจเป็นเครื่องรางใช้แทนคนในการทำพิธี หรือเป็นตัวแทนของวิญญาณ ฟังแล้วก็กลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งใช่ไหมครับ กลับไปเม็กซิโกกันบ้างครับ กับมหาพีระมิด Teotihuacan พีระมิดแห่งนี้ใหญ่โตอลังการมากๆครับ แม้จะมีหลักฐานยืนยันค่อนข้างชัดเจนว่า มนุษย์ในอารยธรรม Teotihuacan เป็นผู้สร้างขึ้นมาเอง แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารและความซับซ้อนของโครงสร้างนี่แหละครับ ที่ทำให้คนบางกลุ่มไม่เชื่อว่ามนุษย์จะสร้างสิ่งนี้ได้เพียงลำพัง พวกเขาเชื่อว่ามันต้องถูกสร้างขึ้น หรืออย่างน้อยก็ได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาวครับ คิดดูสิครับ ต้องใช้แรงงานมากมายแค่ไหน ต้องวางแผนดีขนาดไหน ในยุคที่เครื่องทุ่นแรงไม่ได้มีมากมายแบบทุกวันนี้ มันชวนให้สงสัยจริง ๆ นะครับ แต่ฝั่งนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาคำอธิบายครับ พวกเขาบอกว่าสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นี้เป็นผลงานที่ใช้เวลาหลายร้อยปีในการก่อสร้างครับ ไม่ใช่สร้างเสร็จในวันเดียว แถมยังใช้
แรงงานมหาศาลกว่า 100,000 คน ซึ่งในยุคนั้น อารยธรรม Teotihuacan ถือว่ามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีพอสมควรนะครับ มีหลักฐานภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงวิถีชีวิต เครื่องมือต่างๆ ระบบรอกง่ายๆ ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายหิน รวมถึงความรู้ด้านการเกษตรที่หล่อเลี้ยงประชากรจำนวนมากได้ เพราะงั้นข้อโต้แย้งจึงมองว่าพีระมิดนี้คือเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่และเทคโนโลยีอันล้ำสมัยในยุคของพวกเขาไม่ใช่เทคโนโลยีของ Alien ครับ ยังอยู่ที่เม็กซิโกครับ คราวนี้เป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากๆ ในกลุ่มผู้เชื่อทฤษฎีโบราณสถานกับมนุษย์ต่างดาว นั่นคือฝาโลงหินจารึกรหัสลับจากดวงดาว หรือฝาโลงศพของกษัตริย์ปาแควแห่งอาณาจักรมายาโบราณ ภาพแกะสลักบนฝาโลงศพของกษัตริย์องค์นี้ อายุประมาณศตวรรษที่ 7 ครับ มันเป็นภาพที่ดูแล้วชวนให้คิดจริง ๆ ครับ ภาพแกะสลักแสดงให้เห็นกษัตริย์ปาแควอยู่ในท่าทางเหมือนกำลังนั่งอยู่บนอะไรบางอย่าง ที่ดูคล้ายเก้าอี้ มีมือจับ คันบังคับ อะไรบางอย่างอยู่ด้านหน้า ด้านล่างของเขาก็เหมือนมีเครื่องยนต์ หรืออะไรที่พ่นควันออกมา และด้านบนก็มีรูปทรงคล้ายหัวจรวด โอ้โห คนที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว เห็นภาพนี้แล้วตีความตรงกันเลยครับว่า นี่คือนักบินอวกาศโบราณชัดๆ นั่งอยู่ในยานอวกาศกำลังจะเหาะเหินไปในจักรวาล ภาพนี้กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นเด็ดที่ใช้สนับสนุนทฤษฎีนี้เลยครับ แต่ในมุมมองของนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดี ซึ่งศึกษาจากบริบทความเชื่อและสัญลักษณ์ของอารยธรรมมายาโบราณ พวกเขาตีความภาพสลักนี้ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ พวกเขาอธิบายว่า ภาพนี้คือการเดินทางของกษัตริย์ปาแควสู่โลกแห่งวิญญาณครับ สิ่งที่เห็นคล้ายยานอวกาศ จริง ๆ แล้วคือแกนกลางของจักรวาลครับ ส่วนที่ดูเหมือนคันบังคับ อาจเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหรือการควบคุม ส่วนด้านล่างที่ดูเหมือนเครื่องยนต์พ่นควัน อาจเป็นรากของต้นไม้แห่งชีวิต Tree of Life ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญในความเชื่อของชาวมายา เป็นตัวเชื่อมระหว่างโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกใต้พิภพ เพราะงั้นสิ่งที่เห็นจึงไม่ใช่การเหาะเหินโดยยานอวกาศ แต่คือการเดินทางผ่านมิติทางจิตวิญญาณ ตามความเชื่อของชาวมายาโบราณครับ ช่างเป็นการตีความที่แตกต่างกันคนละโลกจริง ๆ นะครับ มาถึงอินเดียกันบ้างครับ กับวิหารไกรลาศที่เอโลรา Ellora Cave นี่คือสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งมากๆครับ เพราะวิหารขนาดใหญ่มหึมาแห่งนี้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาทีละส่วนเหมือนวัดทั่วไปครับ แต่ถูกแกะสลัก เจาะ ขวานลงไปจากภูเขาหินขนาดใหญ่เพียงก้อนเดียว ใช้เวลาสร้างหลายร้อยปีครับ ตัววิหารที่แกะสลักออกมาเนี่ยมีน้ำหนักรวมประมาณ 400,000 ตัน แค่คิดว่าจะต้องใช้เครื่องมือแบบไหน ใช้แรงงานเท่าไหร่ ในการแกะภูเขาทั้งลูกให้เป็นวิหารขนาดนี้เนี่ยก็ขนลุกแล้วครับ ที่น่าสงสัยยิ่งกว่าคือ กลไกทางวิศวกรรมบางอย่าง มันดูซับซ้อนจนหลายคนสงสัยว่า มนุษย์ในยุคนั้นทำได้อย่างไร แม้แต่เทคโนโลยีการแกะสลักในปัจจุบันก็ยังถือเป็นงานที่ท้าทายมากๆ แถมยังมีคำถามคาใจที่ว่า เศษหินกว่า 400,000 ตันที่ถูกแกะออกไปเนี่ยมันหายไปไหนหมด เพราะไม่พบเศษซากหินกองมหึมาในบริเวณรัศมี100 กิโลเมตรเลยนะครับ และยังมีอีกจุดที่ชวนให้คิด รูปแกะสลักสิงโต 4 ตัวที่อยู่ตรงกลางดาดฟ้าของวิหาร มันถูกวางในรูปแบบกากบาท หันหน้าไปในทิศทั้ง 4 ได้ถูกต้องเป๊ะนะครับ ในยุคที่ยังไม่มีเข็มทิศอย่างทุกวันนี้ มนุษย์โบราณรู้ทิศที่ถูกต้องได้อย่างไร ด้วยปริศนาเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า วิหารไกรลาศที่น่าทึ่งแห่งนี้ มนุษย์สร้างขึ้นมาเองทั้งหมดไม่ได้แน่ ๆ ครับ ต้องมีมนุษย์ต่างดาวมาช่วยหรือชี้ทางให้ นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ ก็ยังหาคำอธิบายที่ชัดเจน ครบถ้วนในทุกปริศนาได้ค่อนข้างยากครับทำให้เรื่องราวของวิหารแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาคาโลกอยู่จริง ๆ ครับ สุดท้ายครับ กลับมาที่ประเทศไทยบ้านเราบ้าง ที่ภาพเขียนสี Pha Taem จังหวัดอุบลราชธานีครับ บนหน้าผาสูงริมแม่น้ำโขง มีภาพเขียนสีโบราณอายุมากกว่า 3,000 ปีเต็มไปหมดครับ มีทั้งรูปคน รูปสัตว์ แต่ที่ชวนให้คิดคือ มีสัญลักษณ์ลึกลับ และรูปร่างแปลกประหลาดหลายรูปครับ มีรูปที่ดูคล้ายมนุษย์ แต่หัวกลมโตมากๆ หรือไม่มีรายละเอียดใบหน้า บางภาพเหมือนคนใส่หมวกที่ดูคล้ายหมวกนักบิน แถมยังมีภาพวงกลมหรือแผ่นดิสก์หลายภาพที่กลุ่มทฤษฎีมนุษย์ต่างดาว ตีความว่ายานบินหรือ UFO พวกเขาเชื่อว่าภาพเขียนสี Pha Taem เหล่านี้อาจไม่ใช่การบอกเล่าวิถีชีวิต แต่เป็น
บันทึกเหตุการณ์สำคัญ คือการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่เคยมาเยือนบรรพบุรุษของเราในอดีตครับ แต่ในมุมมองเชิงวิทยาศาสตร์และโบราณคดี ก็มีคำอธิบายที่ฟังขึ้นนะครับ พวกเขาบอกว่าภาพเขียนสีเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพิธีกรรม ความเชื่อ เรื่องเล่าทางจิตวิญญาณของคนในยุคนั้นครับ สัญลักษณ์หรือรูปร่างที่ดูแปลกประหลาด อาจไม่ได้หมายถึงสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจริง ๆ แต่เป็นผลจากจินตนาการเชิงสัญลักษณ์ หรือการตีความโลกในแบบของคนโบราณครับ รูปร่างที่ไม่เหมือนมนุษย์ อาจหมายถึง เทพ ผี บรรพบุรุษ หรือสัตว์ในตำนาน ส่วนรูปทรงวงกลม อาจเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือวงล้อ เพราะงั้นนี่อาจจะเป็นเรื่องราวความเชื่อและโลกภายในจิตใจของคนโบราณมากกว่าจะเป็นหลักฐานการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวครับ เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง ทุกเรื่องราวที่ผมเล่ามาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดในถ้ำกำแพงหิน พีระมิด ลายเส้นบนพื้น หรือตุ๊กตาโบราณ มันมีทั้งด้านที่ชวนให้เราเคลิ้มตามทฤษฎีที่ว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้นะ ที่ Alien มาช่วยจริง ๆ และด้านที่นักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี พยายามหาคำอธิบายตามหลักการ ตามเหตุผล และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบ มันคือเส้นบางๆ ระหว่างอัจฉริยภาพของมนุษย์ยุคโบราณ กับความเป็นไปได้ที่อาจจะมีผู้มาเยือนจากดวงดาวมาเกี่ยวข้องจริง ๆ ครับ เรื่องบางเรื่องมันก็ยังคงเป็นปริศนาคาโลกที่ยังหาข้อสรุปที่ทุกคนยอมรับไม่ได้ และนั่นแหละครับ ที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงน่าค้นหา น่าถกเถียง และน่าติดตามต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว คุณเชื่อทฤษฎีไหนมากกว่ากัน เชื่อในความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์โบราณ หรือเชื่อว่ามีใครบางคนจากต่างดาวมาช่วยกันแน่ครับ ลองคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับทฤษฎีนี้ครับ ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับ ชวนให้คิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาทอให้ฟังอีกในครั้งหน้า วันนี้ผมแมค อธิเดชต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ